สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะฮะกับอีกหนึ่งคลิปวิดีโอนะซึ่งคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมารีวิวเกี่ยวกับเว็บ Coince นะครับผม Coince British Investment Company นะ ซึ่งเว็บนี้เป็นเว็บลงทุนที่ค่อนข้างมั่นคงนะฮะ ก็คือเปิดทำการมานานแล้วนะฮะโดยปัจจุบันก็คือจ่ายผลตอบแทนอยู่ที่ 3% ต่อวันนะซึ่งเมื่อก่อนเขาจะจ่ายอยู่ที่ประมาณ 2% เดี๋ยวมาทำความรู้จักเกี่ยวกับ Coince หน่อย Coince คืออะไร ก็คือเป็นเว็บไซต์ลงทุนนะ ที่มีการจดทะเบียน อยู่ในประเทศอังกฤษนะมีที่อยู่แน่นอน แล้วก็ติดต่อได้โดยเปิดลงทุนมาแล้วนะ3 ปีสมาชิกณวันที่ 11 พฤษภานะก็คือเมื่อเดือนที่แล้ว สมาชิกอยู่ที่ประมาณครึ่งล้านเลยนะ โดยผู้ลงทุนเนี่ยเมื่อลงทุนแล้วก็จะได้รับใบ หุ้นนะ เหมือนกับว่าเราไปถือหุ้นนะ โดยบริษัทจะการันตีว่า ถ้าเกิดมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะ บริษัทจะ ทำการคืนทุนให้เรานะ โดย ลงทุนขั้นต่ำนะเริ่มต้นที่10 เหรียญนะหรือ10 ดอลลาร์แล้วก็ จ่ายคืนทุนและกำไร 3% ต่อวันนะทุกวันจนกว่าจะครบ 180% โดยใช้เวลาลงทุนประมาณ 2 เดือนนะ ตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเราลงทุน100 ดอลลาร์นะ ก็จะได้รับทุนและกำไรวันละ3 เหรียญก็คือ3 ดอล จนครบ2 เดือน60 วันนะก็ได้รวม180 เหรียญ ก็คือสรุปก็คือลงทุน100 เหรียญนะได้กำไร80 เหรียญ นะ โอเค และถอนขั้นต่ำนะอยู่ที่ 0.01 ดอลลาร์นะแล้วก็จะเข้าภายใน 24 ชั่วโมงแต่จริงๆก็เข้าประมาณ 20-30 นาทีก็เข้าแล้ว โอเค เดี๋ยวไปดูหน้าตาของเว็บนี้นะฮะเว็บนี้หน้าตาน่าดูชมนะแล้วก็มีคลิปวิดีโอให้ดูด้วยนะแล้วก็ประวัติคร่าวๆเกี่ยวกับไม่ใช่ประวัติสิข้อมูลเกี่ยวกับเว็บว่าเว็บทำอะไรก็เป็นเว็บไซต์ที่ประกอบกิจการเกี่ยวกับ power supply นะเกี่ยวกับพวก ไฟฟ้าอะไรพวกนี้พวกพลังงาน อะไรประมาณนี้ นะเขาก็บอกว่า ลงทุนก็คือซื้อสัญญา 60 วันนะ แล้วก็จ่ายประมาณ 90% ต่อเดือน เริ่มต้นขั้นต่ำ10 ดอลการันตี return ทุกวันนะแล้วก็มีใบ certificate ให้อย่างนี้นะหน้าตาใบถือหุ้นนะอย่างตัวอย่างนะครับนี่คือเขาก็จะบอกว่า เลขที่ใบหุ้นอะไรถือหุ้นอยู่เท่าไหร่โอ้โหนี่ถือไปตั้ง 100,000 กว่าโอ้โหเยอะนะ แล้วก็มี affiliate โปรแกรมนะก็คือลำดับชั้นขั้นแนะนำนะก็คือมี 3 ชั้น ชั้นแรกนะจ่ายที่ 5%ชั้นที่ 2 จ่าย 2%และชั้นที่ 3 จ่าย 1%นะครับผม โอเค แล้วเว็บนี้สมัครยังไง เริ่มต้นก็คือไปที่ create account นะครับ พอเข้ามา create account ปุ๊บ เราก็ใส่ชื่อ ใส่ที่อยู่ ใส่เมือง ใส่ state ใส่ zip code ใส่ country ก็คือประเทศเรานี่แหละนะแล้วตรงนี้เราก็จะได้รหัสนะ รหัสสมาชิก แล้วก็ใส่อีเมลนะ ใส่ข้อมูลต่างๆ PIN code เนี่ยสำคัญนะครับ เอาไว้ถอน หรือเอาไว้ทำธุรกรรมต่างๆเขาจะถาม PIN code เราก็ตั้งง่ายๆ แล้วก็ question นะจะแล้วแต่เราจะตอบนะ question อะไรก็ได้ แล้วก็เว็บนี้จะจ่ายผลตอบแทนให้เรา3ผ่านทาง 3 โปรแกรมก็จะมี Perfect Money นะฮะ มี Payeer แล้วก็มี Bitcoin นะ ส่วนผมก็จะใช้แค่ Bitcoin อย่างเดียวนะPerfect Money ใช้ไหมไม่ก็มีนะ แต่ไม่ใช้แล้วก็กดตรงนี้นะ I have หรือจะเข้าไปดู Term Service หน่อยอ่ะ เข้าไปดู Term หน่อย ก็อ่านหน่อยนะมี Term เป็นยังไงบ้างก็คือ ข้อตกลงต่างๆนะ แล้วก็กด1อ่ะกดรหัส 172 แล้วก็ create account เมื่อเรา create account ปุ๊บ เว็บก็จะส่งมาบอกว่า โอเค คุณได้สมัครแล้วนะ คุณ user อะไร user นี่จะใช้เป็นรหัสนะฮะ แล้วก็ password อะไร password ตัวนี้ให้ดูเลยนะฮะ ตอนนี้ผมเปลี่ยน password ไปแล้ว โอเค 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 จากนั้นพอเรียบร้อยแล้วเราก็มาที่ sign in นะฮะ โดยการ sign in เนี่ยก็คือเขาจะให้เราใส่ user เรานะ แล้วก็มาใส่ตรงนี้อีกทีนึง โอเค พอเข้ามาหน้านี้นะครับ พอเข้ามาหน้านี้เขาก็บอก hello อนุวัฒน์เจิมปรุนะ ก็ผมเองนี่แหละรายละเอียด แล้วก็พอมาเข้ามาหน้านี้เนี่ยเราสามารถแนะนำคนอื่นต่อก็ตามนี้เลยนะฮะ ซึ่งตรงนี้ง่ายๆก็คือเว็บแล้วก็ user เราเนี่ยแหละ โอเค พอเข้ามาแล้วเราก็จะมีdetail อะไร ตรงนี้จะเป็นหน้า dashboard นะครับ เขาจะบอกว่าตอนนี้ total investment ลงทุนเท่าไหร่ จริงๆ ผมลงทุนไป 50 ดอลลาร์นะฮะ แต่ว่าเว็บนี้เขามีค่าธรรมเนียม ถ้าเกิดเราฝาก 50 ตรงๆ มันก็จะโดนหักแบบนี้แหละครับ <laughs> และตอนนี้ total earning ก็คือกำไรวันนี้นะ ผมมีเท่านี้ ก็คือ 1.49 หรือประมาณ account balance เขาคิดให้ที่ 1.5 นะครับ แล้วก็สามารถถอนได้ทาง Bitcoin เพราะว่าผมสมัครใช้ Bitcoin อย่างเดียวในการรับเงิน แล้วก็ total withdraw ตอนนี้ผมถอนไปแล้วประมาณ 6 ดอลนะครับผมนะ active investment และตรงนี้ก็คือใบหุ้นของผมนั่นเอง ซึ่งเขาจะออกว่าตึ๊ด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 ใบ certificate เลขที่ใบ certificate เลขที่นี้มีจำนวนแชร์ก็คือผมถือหุ้นอยู่ประมาณ 49 หุ้นนะ โดยเขาคิดให้หุ้นละ 1 ดอลนั่นเองนะ ออกให้ตัวนี้ก็เก็บไว้นะครับ เอาไว้เคลมเมื่อมีปัญหานะ การลงทุนทำยังไง การลงทุนเนี่ยไปที่หน้า deposit นะครับ ไม่ใช่ไปหน้า investment นะ ไม่ใช่มาหน้านี้นะฮะ อันนี้เขาจะบอกเฉยๆว่า โอเค ผมลงทุนไป หน้า investment บอกอะไร เอาอย่างนี้ดีกว่า แพ็กเกจมีแพ็คเดียวนะครับ ก็คือจ่าย 3%ต่อวันโดยลงทุนขั้นต่ำอยู่ที่ 10 ดอลแล้วก็สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 500,000 ดอลนะครับ มีแพ็กเกจเดียวจะไม่เหมือนเว็บ HYIP นะเว็บ HIP ทั่วๆไปที่จะมีแผนเยอะมากเลย ยิ่งลงทุนเยอะก็จ่ายเปอร์เซ็นต์สูงนะนี่อันตรายนะครับ ตัวนี้จะมีไม่ว่าคุณจะลงทุนเท่าไหร่เขาก็จ่ายคุณแค่ 3%นะครับ ถือว่ามันจะได้ไม่overpay นะ โอเค ตัวนี้เขาก็บอกว่าผมลงทุนไปวันนี้ จำนวนเท่านี้ แล้วก็ เหลืออีกกี่วันจะหมดอายุนะเขานับถอยหลังนะครับ ตอนแรกจะเหลือ 60 วัน ตอนนี้ผมเหลืออยู่ 59 วันนะ ก็คือการลงทุนสัญญาตัวนี้ผมก็จะหมดไป ถ้าเกิดผมอยากสร้างกำไรใหม่ ผมก็ต้องทำการลงทุนนะ แล้วก็ investment total นะฮะ ก็คือผมลงทุนเท่านี้ แล้วก็ profit today ก็คือกำไรที่เกิดขึ้นวันนี้ นะ total เท่าไหร่เท่านี้ โอเค การลงทุนทำไงฮะ ไปที่หน้า deposit นะฮะ พอมาหน้า deposit ปุ๊บ อันดับแรกเราก็ต้องใส่จำนวนก่อนนะ สมมติผมจะลงทุนอยู่ที่ 10 ดอลลาร์ขั้นต่ำนะ แล้วก็เลือกโปรแกรมนะ ผมขอเลือกที่ Bitcoin แล้วกัน โอเค หรือเราสามารถลงทุนได้จาก balance ที่เกิดขึ้นนะฮะ ฝั่งนี้ก็ได้ นะ ถ้าเกิดเรามีกำไรเกิดขึ้นแล้วเราไม่ต้องฝาก เราใช้ตัวนี้ลงทุนได้ก็ได้ ก็มาคลิกที่ตรงนี้แทนนะครับ ในการลงทุน ก็ถือว่าโอเคนะกำไรที่เกิดขึ้นเราสามารถหมุนเวียนมาลงทุนได้เลย ก็คือ เราอาจจะถอนทุนเราออก นะ คิดง่ายๆก็คือเมื่อครบ60 วันปุ๊บถอนทุนออกเหลือกำไรไว้ แล้วก็เอา balance ตัวนี้มาลงทุนต่อ ก็โอเคนะ แล้วก็กด investment พอกด invest เขาก็จะบอกว่าให้เราฝาก Bitcoin จำนวนเท่านี้ แล้วก็เข้าที่ตรงนี้ ถ้าเกิดจ่ายเรียบร้อยแล้วก็กด I have paid นะ ทุกอย่างก็เสร็จสิ้นแล้วก็รออย่างเดียวนะครับ ตอนแรกตรงนี้มันจะไม่มีนะ แต่พอยืนยันการลงทุนเรียบร้อยการลงทุนของคุณโดน confirm แล้วมันก็จะเข้าตรงนี้เลยนะ แล้วก็ withdraw นะ ผมถอนไปวันนี้ การ withdraw ทำไง withdraw นี้ก็คือถ้าเกิดมี balance ตรงนี้แล้วก็ใส่จำนวน แล้วก็ใส่จำนวนตรงนี้นะ แล้วก็กด withdraw ตรงนี้ confirm ตรงนี้เขาให้ใส่ user นะ สมมติผม user ตรงนี้ก็ใส่ตรงนี้แล้วก็กด withdraw ยอดก็จะเข้า แล้วก็วันนี้ผมทำการถอนไปนะครับ ประมาณ 6 ดอลกว่าๆยอดก็เข้ากระเป๋าตังค์รอการ confirm อยู่ ก็สรุปนะฮะเว็บ Coince นะ British Investment Company ตัวนี้ก็เป็นเว็บที่ค่อนข้างจะมั่นคงนะ แล้วก็มีกิจการชัดเจน นะก็มี มีแฟนเพจติดเนี่ยเขาติดตามกันเป็นแสนคนเลยนะ มีการ Follow กันทั้งใน Facebook แล้วก็มีใน Twitter แล้วก็มีจำนวนสมาชิกปัจจุบันมากกว่าครึ่งล้านคนนะครับ โอเค ใครมองเห็นโอกาสและความมั่นคงของเว็บนี้ก็ ลองศึกษาแล้วก็ ถ้าสนใจก็ลองลงทุนทำกำไรดูนะครับ ก็ดีกว่าเอาไปลงทุนกับเว็บพวก SYIP ก็คือเว็บ High Yield Investment Program นะ เป็นเว็บที่เอาเงินเราไปลงทุนอะไรก็ไม่รู้แล้วก็สัญญาว่าจะจ่าย ซึ่งบางเว็บก็จ่ายดี ซึ่งบางเว็บก็บินเร็ว โอเคครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้มีอะไรสงสัยก็สอบถามมาในคลิปวิดีโอได้เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ